สวัสดีครับ ผมมีข่าวดีที่จะเรียนให้ผู้ที่สนใจและติดตามนวัตกรรมของ APCO ได้ทราบครับ ในวันที่ 30 มิถุนายนนี้ พันธมิตรจากประเทศจีน สั่งวัตถุดิบที่ใช้ในการบรรจุแคปซูล เพื่อดูแลผู้ป่วยมะเร็ง เพื่อใช้ในโครงการรักษามะเร็งในประชาชนชาวจีนทั่วประเทศจีนครับ งานนี้มันก็เกิดขึ้นจากการที่เขาได้ทดสอบนวัตกรรมของเราอยู่ระยะเวลาหนึ่ง แล้วก็พบว่าในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งซึ่งไม่รักษาแล้ว หมอไม่ดูต่อแล้ว ก็ได้มีการใช้นวัตกรรมของเรา พบว่าผู้ป่วยเหล่านี้สุขภาพดีขึ้น ไม่ทรมาน กลุ่มที่ 2 ที่เขานำไปใช้ในการทดสอบ ก็คือกลุ่มที่อยู่ในระหว่างการทำเคมีและรังสีบำบัด ซึ่งทำให้เกิดผลข้างเคียงเยอะมาก ก็ปรากฏว่ากลุ่มเหล่านี้เมื่อใช้นวัตกรรมของเราควบคู่ไปแล้ว ผลข้างเคียงของเคมีบำบัดและรังสีบำบัดมันหายไปหมดเลย แล้วก็ทำให้หายจากมะเร็งได้รวดเร็วยิ่งขึ้นด้วย และในกลุ่มที่ 3 ครับ ในระหว่างการฟื้นฟู ก็พบว่าทุกๆคนสุขภาพดีขึ้นหมดเลยครับ อย่างรวดเร็วด้วย ซึ่งผลที่น่าพอใจนี้ก็จะทำให้เขาตัดสินใจที่สั่งวัตถุดิบของเรา แล้วก็จะรักษามะเร็ง ให้ผู้ป่วยมะเร็งในประเทศจีน โดยหวังว่าเขาจะมีกลุ่มเป้าหมายที่เขาจะรักษาอยู่ 1 ล้านคนครับ เราอาจจะผลิตไม่ทัน แต่ยังไงก็ตามเราก็จะผลิตให้มันมากที่สุดที่จะมากได้ เพื่อจะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทย เพื่อจะสร้างชื่อเสียงกับประเทศไทย ว่าเรามีนวัตกรรมที่สามารถ จัดการกับปัญหามะเร็ง จนประเทศที่เป็นมหาอำนาจเนี่ยทางสมุนไพรด้วยนะ ให้ความเชื่อถือและนำไปใช้รักษามะเร็งในประเทศจีน ก็เนื่องจากว่า เราเนี่ยได้ใช้ วิทยาศาสตร์ล่าสุดในศตวรรษที่ 21 ในการพัฒนาสูตรของเรา ให้ไปทำหน้าที่สร้าง ภูมิคุ้มกันในร่างกาย การกระตุ้น killer T cell ด้วยนวัตกรรมของเรา สามารถดูแลผู้ป่วยมะเร็งให้กลับมีคุณภาพชีวิตอย่างคนปกติได้อย่างดีเลิศและจะอยู่รับใช้ให้บริการกับผู้ที่มีปัญหาไปอีกยาวนานครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ติดตามนวัตกรรม APCO ขอให้ได้มีความภาคภูมิใจครับ สวัสดีครับ